สวัสดีค่ะ เห็ดทรัฟเฟิลได้ขึ้นชื่อว่าเป็นราชาแห่งเห็ดด้วยสนนราคาที่แพงยิ่งกว่าทองคำนะคะ ใครเลยจะคิดล่ะคะว่าเมืองไทยในแถบภูมิอากาศร้อนชื้นแบบนี้ จะมีโอกาสพบเห็ดทรัฟเฟิลได้ด้วยค่ะ เพราะโดยทั่วไปแล้วพบได้ในเขตประเทศเมืองหนาวอย่างที่อเมริกาและก็ยุโรปมากกว่านะคะ วันนี้รายการ สาม นาทีกับราชบัณฑิต จึงได้นำเอาข้อมูลเกี่ยวกับเห็ดทรัฟเฟิลมาให้ได้รู้จักกันค่ะ
เห็ดทรัฟเฟิลเป็นเห็ดใต้ดินชนิดหนึ่ง เป็นเห็ดป่านะคะ ซึ่งมีกลิ่นหอมมาก เป็นที่นิยมรับประทานกันในที่ยุโรป กลิ่นหอมนี่มาจาก สารซึ่งมีส่วนผสมหลายอย่าง เด่นๆก็คือซัลเฟอร์กับอีเทอร์นะคะ ขึ้นอยู่กับชนิดของเห็ดทรัฟเฟิล ในโลกนี้จะมีทรัฟเฟิลอยู่ประมาณ สามร้อย กว่าชนิดนะคะ ในประเทศไทยเราจะมีการค้นพบครั้งแรกในปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด คือเห็ดทรัฟเฟิลขาวเทพสุคน ซึ่งได้รับพระราชทานนาม ชื่อสามัญจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี คือ Tuber thailandicum ส่วนชนิดที่สองพบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ คือเห็ดทรัฟเฟิลลานา Tuber lanaense ชนิดที่สามพบในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือเห็ดทรัฟเฟิลขาวอิตาเลียนนะคะ คือ Tuber magnatum เป็นชนิดเดียวกับที่พบในประเทศอิตาลีหรือนิยมรับประทานในยุโรป ซึ่งมีราคาแพงที่สุดในโลก คือประมาณกิโลกรัมละ สองแสน บาท ทรัฟเฟิลทั้งสามชนิดนี้พบกับต้นไม้กำลังเสือโคร่ง เนื่องจากว่าเป็น ectomycorrhiza จะต้องออกดอก คือออกดอกเห็ดเนี่ยนะคะ กับต้นไม้ เพราะฉะนั้นไม่สามารถจะเพาะเลี้ยงเป็นเห็ดทางอุตสาหกรรม เช่นเห็ดหอมหรือเห็ดอะไรต่างๆนี่ได้นะคะ การค้นพบนี้ก็พบในบริเวณอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุย ซึ่งมีความหลากหลายของทรัพยากรธรรมชาติมากมาย หวังว่าจะมีการพัฒนาสวนเห็ดทรัฟเฟิลขึ้น ทำให้รายได้เพิ่มขึ้นของเกษตรกร หรือว่าทดแทนการปลูกป่า
เห็ดถือว่าเป็นผลพลอยได้ของป่าสมบูรณ์ เป็นผู้ให้ชีวิตแก่สรรพสิ่ง และเป็นลูกหลานของผืนป่าค่ะ การค้นพบนี้นับเป็นสิ่งสำคัญต่อการกระตุ้นการสำรวจเห็ดทรัฟเฟิลในประเทศไทย แล้วกลับมาพบกับรายการ สาม นาทีกับราชบัณฑิตได้ใหม่ในครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ